สวัสดีครับพ่อเสียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่ะ
พ่อเสียงฝันดีฝันแม่นครับ เอฟ ซี ฝันแนวไหนเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
บ่ได้ฝันเขามา
ฮะ
เขามาบอกจังซี่
บ่ได้ฝันเลยบ่นี่
บ่บ่เขามาบอกจังซี่
แนว แม่นไผมาบอก
อันเด็กน้อยเนี่ย
เด็กน้อย
เออ
เห็นเป็นตัวเลยบ่
เห็นเป็นตัวนอนอยู่นี่นะนอนอยู่นี่นอนอยู่นี่มันนั่งนอนนี่
ครับ ครับ
นอนไปแนมเห็นเขาย่างมา
ครับ
อ้าว
มากลางคืนหรือมากลางเว้น
มากลางเว้นคือสร้างมากลางเว้น
แนมเห็นเป็นตัวบ่ได้ฝันบ่นี่
แนมเห็นเป็นตัวเนี่ยเป็นบ่แม่นหลานบ่แม่นบักกายลูกสาวลูกลูกสาวนะมันบ่แม่นเบิ่งน่ะมันมันย่างมาทางนี้มันก็ย่างเบียดเข้าไปนี่
ครับเบี้ยน
ใต้ลงสี
เบี้ยนกลับไปทางพี่
เออเบียดเข้าไปทางพี่
ครับทางลงสีพี่
ทางลงสีพี่
อืม
อ้าวตัวคือ
คือสร้างว่าเด็กน้อยจักปี
คือซะ ห่วยบ่บ่ประมาณมันน้อยๆนะประมาณบางขวบนี่ดอก
อืมมากับไผก่อนนะมากับแม่มัน
มากับแม่เขา
ครับผมครับมาจั่งใดก่อน
ห่วยเขาว่าเป็นหยังคือบ่มีน้ำกินอยู่โอ่งเขาว่า
ครับ
มีอยู่มีบ่หลายเลยว่านั่นเลยว่าเขา
ครับอืม
มีบ่หลายเลยว่าน้ำอ้าวเขาฮ้อนน้ำมันมันได้แดดได้มื้อนั้นมันแดด
ครับ มันมันแดด
มันแดดคักซะได้มื้อนั้น
ครับ
เป็นไปหยังคือคือบ่เอาเอาไว้เขาว่าคือบ่สูบซะได้หลายเขา
ครับ
อ้าวเว้าแล้วก็ย่างหนีหัวอ้าวตัว
เห็นกลางเว้นเลย
เห็นกลางเว้น อืม
เป็นคนหรือผีล่ะ
ห่วยสิแม่น <laughs> ผีนั่นตั่วสิเป็นอิหยังเหนียวบ่จัก
ผีเนาะ
เออสิแม่นตั่ว
แนมเบิ่งแล้วบ่รู้จักกันเลย
แนวบ่รู้จักกันคือว่า
คือสร้างแปลกแท้เนาะบัด
แปลกแปลกแนวว่า
ครับนี่ล่ะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
อืม อืม
มักสิมีสิ่งลี้ลับมาหาเพิ่นตั่วครับพ่อเสี่ยงนี่
อืม จังว่าโอ้แม่นจั่งใดแนวนี้มามาถามว่าน้ำคือบ่มีน้อยแท้ว่าซั่นมันบ่พอใช้บ่คือบ่เปิดใส่เขาว่าไหลก็มีคือบ่เปิดใส่เขาว่า
ครับ ครับ
อ้าวมันบ่ทันได้เปิดนี่ล่ะเลยว่า
ครับ <chuckles> ฮ้องลงมาจากเรือน
เออมันบ่ทันได้เปิดนี่ล่ะเลยว่า
ครับ
งวกไปบัดนี้ย่างหนีล่ะอ้าว
หายแวบเลย
หายแวบไปทางนั้นอ้าว
ครับ
คือเป็นจั่งซี้
ครับเพิ่นบอกเลขบอกหยังบ่ล่ะคันว่าเพิ่นบอกเลข
อืมเด้นั่น
ตัวใดเว้าให้
โตเขียนนั่นตินั่น
ตัวเขียนไว้นี่บ่ครับ
นี่นั่นๆๆๆนั่นๆๆๆเขียนไว้นั่น
อืมเดี๋ยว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 สิให้ เอฟ ซี เพิ่นเขียนไว้นี่ครับ
อืม
ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับ
แม่นน้อยๆ
เพิ่นเว้าว่าจั่งใดครับ
นั่นๆๆเจ็ด เจ็ดแปดหกนั่น
เจ็ดแปดหก
อืมเก้าหกเก้านั่นนั่นเด็ก
ไผบอกแม่แม่หรือลูกบอก
ลูกเด็กน้อยบ่
เด็กน้อยบอก
เออบ่แม่นผู้ใหญ่เด้อบาดนี้เป็นเด็กน้อย
เด็กน้อยแต่แม่บ่บอก
แม่บ่บอกจับแขนลูกอยู่ซื่อๆ
อืม
ยืนอยู่ซื่อๆอือห่วยเมียขึ้นมาหัวบ่แม่นคนตั่วนี่ข้อยเลยว่านะ
ครับ อืม แน่หันว่าเห็นเป็นๆหันว่า
มันมันมันบ่แม่นบ่แม่นคนตั่วมันเป็นผีมันเป็นผีตั่วนี่มันคนแหล้วแต่ว่ามันเป็นผีเออ
ครับ ครับ
มันเป็นสัตว์เพราะว่ามันเป็นผีตั่ว
ครับ
มันบ่แม่นคนบ่แม่นผีมันบ่บอกเลขบ่
ครับ
เออมันเป็นสัตว์เด้
หันว่าเห็นจะๆบ่ได้นอนฝันหันว่า
บ่ได้คน นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่บ่ทันได้นอนหลับหรอกมันหูเมียนะเลยแนมไป
โอ้
อืมเลยแนมไป
แนมเลยไปเห็น
แนมไปคนเขาสิไปตักน้ำอยู่องค์นี่เลย
ลุกงัวเงียตื่น
น้ำบ่มีตัวนี่เขาว่าเขามาถ่วงนะเด็กน้อยมันก็แม่มัน
อืมๆ ครับ ครับ
มันมียังมีอยู่เลยว่าได้ เอิ้นไปใส่มีอยู่ตัว มีบ่หลายเขาว่า
ครับ
<laughs> มันบา
สงสัยเพิ่นร้อนสิมาอาบน้ำอาบ
สิมาสิมาอาบน้ำคือคือซื้อบ่า ก็บอกให้ลูกฟังอยู่ได้
บ่ครับ
อืม เลย
อืม
กูเห็นเขาจูงลูกมานี่
ครับ
จูงมาแล้วมันสิมาเบิ่งน้ำมาส่องเบิ่งแล้วบ่มีน้ำเลยว่ะ
ครับ
ก็เลยเด้อเด้อยายบ่เลยว่า ยายอยู่เถียงนี่บ่เลยว่า
อืม
เราย่างไปทางถาดพี่ได้
ครับ
เราย่างเบียนไปทางถาดพี่ได้
ครับยายยาย
จูงดิจูงลูกเด้จูงลูกย่างเบียนไปทางถาดนี่
ยายเพิ่นก็เสียแล้ว
เสียแล้วแม่อยู่เฮียน
โอ้ ครับโอ้เนาะ
เมียที่เมีย
เมียเสีย
เออ แล้ว
ไป
แล้วหอนบ่ข่อยเลยเอาน้ำใส่คู่ไปไปกดถาดให้เราอยากอาบน้ำบ่เลยว่านะเลย
อ๋อ ครับครับครับ
เลยเอาน้ำไปคู่ไปใส่
อืม
กดให้สองคู่
ครับ
กดถาดให้เพิ่นหอนบ่เลยว่า คิดเสียงใจว่าว่าอยู่เนี่ย
นี่ตัวเลขอะถือเบิ่งครับคุณพ่อ ตัวเลขของเพิ่นครับ เด็กน้อยบอกเจ็ดแปดหก
แม่น
สองตัวนี่หกเก้า
หกเก้า
ครับผมมาพี่ก่อนครับ เนาะ จั่งใดอีกครับบาดนี้
เบิดเท่านี้ล่ะ
เบิดเท่านี้
เออ
เอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะ
แม่น
ครับผม เอฟ ซี
อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวๆนี่ให้ให้ขออนุญาตเด้อคุณพ่อเด้อ นี่ครับ เอฟ ซี นี่ มีซ้ำนี่
มีซ้ำ
อืมครับผมท่านผู้ชมเนาะเอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อเสียงขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณที่หลายครับคุณพ่อครับสวัสดีครับผมแต่ยานเพิ่งไปไสครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะท่านผู้ชม ผีเด็กน้อยมาบอกเจ็ดแปดหกแล้วก็หกเก้าค่ะท่านผู้ชมเจ็ดแปดหกหกเก้าเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภคุณพ่อเสี่ยง ประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวก็เสลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะแต่อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะคะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ